ผมว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านที่น่ารักนะอย่างเงี้ย
หนูว่าต้องมีรับจ็อบมั้งอะ
ก็เคยรับจอบมา
บ้าจริงเชียวเล่นตลกวรรณยุกต์
ลาออกเถอะค่ะลาออกจากผู้ใหญ่เถอะค่ะ
ร้อยมุกพันฮา
พี่อะไรครับ
ผู้ใหญ่ลอยครับ
ผู้ใหญ่ลอย
ผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่อยู่ที่อำเภออะไรจังหวัดอะไร
ด่านมะขาม
หมู่บ้านอะไร
บ้านน้อง
ด่านมะขามเตี้ยด่านมะขามเตี้ยสุพรรณบุรี
กาญจนบุรี
กาญจนบุรีนี่อ๋อกาญจนบุรีผู้ใหญ่มาใครครับ
กาญจนบุรีพี่
น้องชาย
ไหนน้องชายพี่
ข้างหลัง
อ๋อ เออพี่เป็นผู้ใหญ่น้องเป็นโจร โอ้โห ชอบคนไหนน้องเลือกไปเลย จะดูซิใครจะกล้าไปกับ ผู้ใหญ่ลอย ไปซะแล้วผู้ใหญ่ ลักษณะเหมือนว่าอายลูกบ้าน โถ ผมว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านที่น่ารักนะอย่างเงี้ย อ่ะคุณหอม
เขาจะบอกว่าผู้ใหญ่ลอยกลับหมู่บ้านไม่อายใครเลยเสียงขนาดนี้แล้วว่า
เสียงดีมากพี่เสียง
ไม่ อยากกลับครับ
ไม่อยากกลับ
ไม่อยากกลับเหรอ
เมียบอกว่าถ้าโดนแป้งไม่ต้องกลับบ้าน
เราก็เลยร้องไม่เหมือนซะเลย
ร้องให้โดนแป้งไม่อยากกลับบ้าน คิดไหมว่าเมียตอนนี้เมียดูอยู่ทางบ้าน นอนหน้าบ้านนี่แหละ
ขังให้มันนอนข้างในเลย
ดี
มันจะได้ไม่ต้องออกมา
ดี ให้มันรู้สึกนอนในบ้านจะนอนตรงไหน อย่าทำเลยลอย ทำมาแล้ว
ของคุณตุ่นนะเสียงเขายังมีสนุกสนานอยู่ในตัวแต่ว่าของ
ครับ
คุณลอยจะตั้งใจไปหน่อยฮะตั้งใจ
ประมาไปหน่อยครับ
ประมาณ
ประมาณ
เอ๊ะตกลงเป็นผู้ใหญ่บ้านหรือเป็นตลกเป็นผู้ใหญ่บ้านหรือเป็นตลกกันเนี่ย
ผู้ใหญ่แดงชอบผู้ใหญ่แดงชอบชอบผู้ใหญ่ลอยว่าตลกเป็นผู้
มันนึกไม่ถึงเลยว่าผู้ใหญ่บ้านจะร้องเพลงได้เก่งขนาดนี้อ่ะ
ก็อย่างที่บอกไง
หนูว่าต้องมีรับจ็อบมั้งอ่ะ
ก็เคยรับจอบมา
บ้าจริงเชียวเล่นตลกวรรณยุกต์
ลาออกเถอะค่ะลาออกจากผู้ใหญ่เถอะค่ะ <laughs> ไปเป็นตลกเถอะค่ะนะคะ
เขาอาจจะเป็นคนเฮฮาไงลูกบ้านถึงรักเขาไง
ลูกบ้านรัก อืมใช่
ใช่ไหมล่ะ
ก็เล่นตลกอยู่ครับทุกวัน
อ๋อเหรอคะ
เอาเล่นตลกอยู่ด้วยเหรอพี่เหรอ
ลอยบุรีรัมย์ชายา
ลอยบุรีรัมย์อ๋อนี่ลอยบุรีรัมย์เล่นอยู่แค่เขตจังหวัด
อ๋อ อ๋อเล่นนอกเขตไม่ได้
นอกเขตไม่ได้นอกเขตเป็นผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อเคยมีใครทักไหมคะ
ว่า
หน้าเหมือนอาลุงเพชรแหลมสิงห์เหมือนกันนะ
อ๋อ
อุ้ยหน้าเหมือนหลายคนเหมือนกันนะเนี่ยเนาะ
ความจริงมันก็คือความจริง
อาออสเอาผู้ใหญ่แดงออกไปเอานี่ไปแทน
เวลามีการประกาศแบบว่าชวนลูกบ้านมาประชุมเนี่ยผมว่าลูกบ้านจะต้องชอบเพราะว่าผู้ใหญ่ก็ต้องร้องเพลง
พูดสปอร์ตเป็น
นี่ไง
ตรุษจีนปี 2562 ขอเชิญเที่ยวงานปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดหนองบัวตำบลกลอนโดอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีวันที่ 2 กุมภาพันธ์พบกับออสโฟเอสเฮเฮ ฮาฮา
เก่งมากเลย สุดยอด
ตรุษจีนปี 2562 ขอเชิญมาปิดทองฝังผู้ใหญ่ลอย
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ร้อยมุกพันห้า